ในไก่ลงทุนเริ่มต้นนะครับก็คือ สามแสน บาท ก็นำ สามแสน นะครับ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเป็ด ลงทุนนะครับเท่ากับ สี่แสน นะครับ นำ สี่แสน คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในห่านลงทุนเท่ากับ ห้าแสน นำ ห้าแสน คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่นำ สามแสน สี่แสน ห้าแสน มานั้น เนื่องจากว่า ในโจทย์บอกมาว่าให้คิดดอกเบี้ยเงินทุนตามทุนเริ่มต้น เนื่องจากปีนี้เขาเริ่มลงทุนนะครับ เราก็เอาทุนตอนเริ่มต้นของเขาเนี่ยมาคำนวณให้ดอกเบี้ยนะครับ ในไก่นะครับจะได้รับดอกเบี้ยเท่ากับ แสนห้าหมื่น ในเป็ดนะครับได้รับดอกเบี้ยเท่ากับ สองแสน ในห่านได้รับดอกเบี้ย เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น ต่อไปนะครับให้เงินเดือนแก่นายห่านนะครับ เดือนละ สองหมื่น นะครับ คูณ สิบสอง เดือน ได้เท่ากับ สองแสนสี่หมื่น ให้รายจ่ายไปหมดแล้วนะครับ เราก็มาคำนวณกำไรส่วนที่เหลือกันนะครับ เราก็รวมยอด แสนห้าบวกสองแสนบวกสองแสนห้าบวกสองแสนสี่นะครับ ก็จะเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น แปดแสนสี่ ครับ แล้วเรามาคำนวณนะครับ กำไร ที่เหลือ ก็นำกำไรที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานนะครับ ก็คือ หกแสน ลบด้วยรายจ่ายคือ แปดแสนสี่ นะครับ เราก็ ทราบว่ามันเป็นเงินที่ติดลบ เมื่อเงินมันติดลบ เราก็ต้องอยากจะรู้ว่ามันลบเท่าไหร่ ก็นำมันมาลบกันนะครับ ผลต่างก็คือ สองแสนสี่ นะครับ ผลต่างระหว่าง แปดแสนสี่ กับ หกแสน เนี่ย คือ สองแสนสี่ ก็คือผลติดลบนะครับ สองแสนสี่ นี้ก็ต้องมาเฉลี่ยผลขาดทุนให้ในไก่เป็ดห่านนั้น รับรู้ผลขาดทุนจากการที่กิจการจ่ายรายจ่ายให้กับผู้เป็นหุ้นส่วน แล้วเงินมันไม่พอนะครับ ก็เลยให้เขาแบกรับในส่วนนี้ไปนะครับ ไก่ เป็ด ห่าน เราก็มาดูกันนะครับ สองแสนสี่หมื่น ดูที่อัตราส่วนแบ่งนะครับ สามต่อสี่ต่อห้า เอาสามบวกสี่บวกห้าก็คือสิบสองนะครับ ดังนั้น สิบสอง จึงเป็นตัวฐานนะครับ ที่เราจะต้องคำนวณเฉลี่ยนะครับ ในไก่นะครับ ผมก็จะนำ สองแสนสี่หมื่น นะครับ คูณ สาม หาร สิบสอง ในเป็ดก็นำ สองแสนสี่หมื่น เช่นกันนะครับ แต่ว่าคูณด้วย สี่ หาร สิบสอง ในห่านก็ สองแสนสี่หมื่น คูณ ห้า หาร สิบสอง นะครับ คำนวณแล้วของในไก่นะครับ จะต้องแบกรับผลขาดทุนก็คือ หกหมื่น บาท เมื่อแบกรับผลขาดทุนนะครับ จึงใส่วงเล็บนะครับ เป็นตัวหัก ในเป็ดนะครับ เอา สองแสนสี่หมื่น คูณ สี่ หาร สิบสอง ได้เท่ากับ แปดหมื่น ใส่วงเล็บเช่นกันนะครับ เป็นตัวหัก และในห่านนะครับ นำ สองแสนสี่หมื่น คูณ ห้า หารด้วย สิบสอง นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งแสน บาท ครบแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า ในไก่ในเป็ดในห่านนั้นจะได้รับส่วนแบ่งกันเท่าไหร่กัน ดูในไก่ก่อนนะครับ นำแสนห้า ลบหกหมื่น จะได้เท่ากับ เก้าหมื่น ครับ ในเป็ด นำสองแสน ลบแปดหมื่น จะได้เท่ากับแสนสองครับ ในห่าน นำสองแสนห้า บวกสองแสนสี่ ลบหนึ่งแสน จะได้เท่ากับ สามแสนเก้า ครับ สรุปก็คือว่า ในไก่ได้รับส่วนแบ่ง เก้าหมื่น ในเป็ดได้รับส่วนแบ่ง แสนสอง และในห่านได้รับส่วนแบ่ง สามแสนเก้า นะครับ เอามาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น ตัวกำไรสุทธิในปีนี้ก็คือ หกแสน บาทนั่นเอง ครับ หรือเราอาจจะบอกว่า นำ แปดแสนสี่ นะครับ ลบ หกหมื่น ลบ แปดหมื่น ลบ หนึ่งแสน ก็คือ หกแสน นั่นเองนะครับ ก็คือผลกำไร ข้อนี้นะครับแม้ว่าจะมีการแบ่งผลขาดทุนให้กับนายไก่นายเป็ดนายห่านในตอนท้ายก็ตาม แต่ว่า สุทธิแล้วนายไก่ก็ยังได้รับส่วนแบ่งกำไรนะครับ นายเป็ดก็ได้นายห่านก็ได้ เนื่องจากว่าในปีนี้มันมีกำไรอยู่หกแสนอย่างไรก็ตามแม้เขาจะได้รับการแบกรับผลขาดทุนไป เขาก็ยังต้องได้รับผลกำไรรวมกันไม่